งานกับที่นี่
ผมก็
การเลือกแว่นตา
ก็ดีใจมากครับเพราะว่าปกติว่าพวกเราก็ใส่แว่นกันเป็นประจำอยู่แล้วพอได้เหมือนกับว่ามาร่วมงานกับอ่าแบรนด์แว่นแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันเหมาะแล้วก็แบบเข้ากันดีครับผม
อืมอืม
ให้คะแนนกันเท่าไหร่
คะแนนตอนนี้ผมให้อยู่ที่สิบเต็มสิบครับเพราะว่าสบายแล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าหล่อมากครับผม
อ่า
<laughs>
อ่ะโอเคมาอัปเดตงานกันบ้างตอนนี้แบบ BUS คือวิ่งวิ่งงานกันแบบว่ารัวๆเลยนะใช่ไหม
วิ่งจริง ๆ ครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็เอ่อจริงๆมันมีหลายอย่างมากๆที่เหมือนอยากให้แฟนๆได้เห็นแล้ว เพราะว่า behind the scene
ใช่
อ่า
แบบหลังกล้องเนี่ย
อืม
เอ่อที่หลายๆคนยังไม่ได้เห็นมันก็เราก็เหมือนทุกๆวันเลยมีการถ่ายนู่นถ่ายนั่นถ่ายนี่
มี
มีการซ้อม
อ่า
หลายๆงานที่ตอนนี้ก็เหมือนยังยังไม่ถึงเวลาที่จะออกมาโชว์แล้วกัน
มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย
ใช่ครับ
ที่ทุกคนยังไม่รู้
ใช
ใช่ครับแบบ
่
ใช่
ซึ่งเหมือน ไม่รู้ว่าตื่นเต้นอ่ะอยากอยากให้เห็นแล้ว
ว่ามันอัดอั้นไหมแฟนที่บอกว่าบอกมาไม่ได้ว่าแบบ
ใช่ใช่
ใช่
ว่า
ใช่ครับ
คือแบบถ้าเกิดมันมีนิดๆหน่อยๆมันก็ได้แหละแต่เนี้ยมันแบบ
มันเยอะอ่ะมันเก็บไว้
มันมันเยอะอะ
เอ
เยอะ
จริงจริงจริง
อ
ครับ
ก็คือแบบถ้าแบบปล่อยมาคือแฟนๆได้ดูแบบยาวๆไม่ขาดแน่นอน
ครับผมก็เตรียมไว้
ใช่ครับ แต่ผมว่า strategy พวกเราก็ดีเนาะหมายถึงว่าบางทีเขาก็เหมือนแบบเหมือนวางแผนไว้แล้วว่า อันนี้ปล่อยตรงไหน อันนี้จะเออไว้ยังไง เพื่อไม่ให้เหมือนแบบว่ากระแสมันขาดตอน
อ่า
ก็คือจัดสรรไว้ว่าเหมาะสม
ครับผม
อ่ะใกล้ๆนี้ก่อนเลยค่ะ
<laughs> ใกล้ๆนี้พรุ่งนี้เลย
ใกล้ๆนี้เลยพรุ่งนี้ฮะ
อี พี สุดท้าย
ครับผม
เป็นไงบ้าง
เอ่อ
เราไป
พี่ฮาร์ด
ที่แบบว่าแฟนๆต้องห้ามพลาด
คือ อี พี นี้ทั้ง อี พี เลยครับ
ใช่ครับ
อืม
เรียกว่า เพราะว่ามีกระแสมากมายแน่นอนให้แบบแฟนคลับ <laughs> ไป ตัดชึบชับชึบชับลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใน TikTok นะ
ใช่
ใช่เพราะว่ามันมันเป็นแบบด้วยด้วยความที่มันเป็น อี พี สุดท้ายด้วยแล้วมันก็เหมือนกับว่าเอ่อมันเหมือนมันเป็นไฟไฟ final ของ BUSSING แล้วบวกกับผมผมคิดว่าเกมใน
ใช่
อี พี สุดท้ายเนี้ยมันน่าสนุกและแฟนๆหลายๆคนน่าจะรอติดตามครับผม
ใช่ ผมผมว่า
อ่าแล้วกิจกรรมก่อนหน้าเนี้ยที่เราเคยแบบไปแข่งกับเพื่อนมาหรือว่าไปเที่ยวมามีอันไหนที่แบบประทับใจอยากจะต้องแบบไปซ้ำบ้างอ่ะ
ไล่มาเลยแล้วกัน
เอาทีละคนเลยละกัน
เอ เอมา
อ่ะ
อ่ะครับผมก็ mission หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสนุกมากคือ mission ดำน้ำครับเพราะว่าเป็นแบบครั้งแรกที่พวก
อืม
เหมือนกัน
เราได้ดำน้ำด้วยกันสิบสองคนแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เอได้ดำน้ำแล้วก็น่าจะหลายๆคนได้ดำน้ำครั้งแรกด้วย
ใช่ใช่ครั้งแรก
ทุกคนเลย
ทุก
ครั้งแรกของ
ครั้งแรก
คนเลยใช่ไหม
พี่ครั้งแรกของพี่เหมือนกันใช่
ของทุกคน ทั้งนั้นทุกคน
เออก็คือเราพวกเราได้แบบเรียนดำน้ำเราก็ได้ดำน้ำได้ทำ
อืม
เรียกว่าอะไร certificate ดำน้ำด้วยกัน
เย็บ
อ่า
แล้วก็ไปดำน้ำด้วยกันครั้งแรกของชีวิตของพวกเราเลยครับก็เป็น mission ที่สนุกมาก
ดำน้ำโอเคเอาพี่ฮาร์ด
ใช่ ก็ของฮาร์ดมีดำน้ำด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ฮาร์ดอยากไปเล่นอีกรอบคือ parasailing
อ่า
อ๋อ
ใช่
ใช่ใช่
โอ้
สลิง
รู้สึกว่าไม่ได้เล่นนะส
ไม่ได้เล่นผมิ
เออไป
ไป
ผม
นวด
นวดไง
ผมนวดผมนวดอยู่ผมนวดอยู่ครับผม
ใช่ก็รู้สึกว่ามัน มันดูท้าทายแล้วแต่ว่าพอขึ้นไปเนี่ยมันก็สวยมากจริงๆแบบวิวข้างบนที่เห็นมาเนี่ยคือแบบมันต้องให้เห็นด้วยตาจริงๆอ่ะแบบ
อืม
แบบรู้สึกว่ามันสวยมาก
อืม
ใช่
รอบหน้าก็ต้องชวนน้องที่ไม่ได้ไปเล่นด้วย
ใช่แก๊งนวดอ่ะเดี๋ยวเอาไปให้หมด
อ่า ทีมเน็กบูทีมเน็กบู
แล้วก็มีเอที่ไปถ่ายรูปอยู่
ไม่ไม่ได้ไม่
ทีมเน็
ช่วงนั้น
ได้สับไปถ่ายรูป
กบูเอ
แล้วรูปรูปเป็นไง
รูปก็ก็ไปชมได้ใน ไอ จี เอ เอ ดอท บัส Official
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะอ่ะพี่พี่อลัน
ผมเหมือนฮาร์ดกับเอเลยก็คือทั้งดำน้ำทั้ง parasailing เพราะว่าชอบแบบทำกิจกรรม
อืม อืม
outdoor อยู่แล้ว
อืม
ครับผมแล้วก็แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งแล้วกันก็คือสวนน้ำ
อืม
อ่า
เพราะว่าพวกเราอ่ะพอไปถึงบอกว่าเราก็เหมือนไม่ได้ใช้เวลาในสวนน้ำเยอะขนาดนั้น
อืม
น่าจะประมาณแค่สามชั่วโมงมั้ง
ใช่
ประมาณ
ซึ่งกับสวนน้ำเนี่ยมันแบบว่าก็อาจจะน้อย
ใช่ใช่
อืม
อืม
ก็ถ้าไปอีกสิบสองคนก็ตั้งแต่แบบว่าเก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นก็น่าจะดี
เอาให้เปื่อยอ่ะนิ้วเปื่อยอ่ะ
เอาเอาให้นิ้วเปื่อย
ใช่เอาให้นิ้วเปื่อย
ส่วนของผมก็จริงชอบทุก mission เลยครับแต่ว่าประทับใจ mission ที่ตรังที่แบบว่าเราไปขับรถรอบเมืองเนี่ยไปหาผู้คนหลากหลายแล้วก็ไปทำความรู้จักกับเขามันเหมือนกับว่า
อ่า
feel feel แบบว่าได้ได้พูดคุยกับคนแล้วก็ได้ได้ไปแบบคือคือผมชอบอะไรที่มันดูแบบ local แบบนั้นดีครับผม
ถ้าอย่างเราต้องแบบไปทัวร์สี่ภาคแล้วไหม
อืม
โอ้ย
แบบแบบกิจกรรมอย่างเงี้ยไปสี่ภาคเลย
จริงๆพวกเราพวกเราอยากไปมาก
ก็ ต้องต้องรอติดตามดูว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะผมก็ไม่แน่ใจ
อยากไป รอติดตามครับ
หรือว่า fan con มี fan con ต่างจังหวัดด้วยก็ต้องไปอันนี้ด้วยหรือเปล่า
อ๋
หรือว่ามันมีใน
อืม
อ
plan แล้วหรือเปล่าแปลก
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อะไรอ่ะ
ๆอ่าจบอันนี้ไปแล้วกันเอาที่ปล่อยมาล่าสุดเมื่อวานใช่ไหมคะที่ปล่อยรูปออกมา
<laughs>
ใช่ครับ
ซิงเกิลห้าครับซิงเกิล
ซิงเกิลห้าครับ
ซิงเกิล
อัลบั้ม
ห้าแล้วเนาะอ่าปล่อยรูปออกมารู้สึกว่าแบบมีความแตกต่างจากอันถัดมาถัดก่อนหน้า
ใช่ครับ
อ่
เนี้ยใช่
อืม
า
ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
ผมผมว่าเพลงนี้มันทั้งทั้งคอนเซปต์รูปแล้วก็คอนเซปต์เพลงมันมีความโตขึ้นแล้วก็มีความเหมือนสำหรับผมนะ glam ขึ้นนิดนึงเพราะว่าตั้งแต่
อ่า
BUS debut มาเราก็จะมีความเหมือนแบบ street
ฟรี
แล้วก็ local local หน่อยเช่นแบบเห็นได้จาก
อืม
เอ็ม วี แรกของพวกเราที่เราไปถ่ายตรงแบบหน้าวัดพระแก้วอะไรประมาณเนี้ยครับมันจะมีความเหมือนแบบเข้าถึงง่าย
อืม
ใช่
พอเพลงเนี้ยได้จากรู้คอนเซปต์เลยเหมือนแบบมันมีความแบบ
อืม
glam ขึ้นนิดนึงผมว่าก็อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วเพราะว่า
อืม
ใช่
ทุกคนน่าจะชอบน่าชอบมากๆ
ใช่
บอกเลยนะว่าเพลงนี้เต้นสุดมากครับ
เต้นสุดมากเอบอก
สุดครับ
เฮ้ยเฉลยแล้วเหรอเพลง
ลงไปแบบ detail อะไรกับในเพลงนี้บ้างไหม
อ๋อขอนึกแป๊บนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนาน <laughs> เอ่อ
เพลงนี้เหรอครับ
เพลง Liar
ชื่อเพลงว่า Liar
อ๋อเราเราบอกได้หรือยังว่า
ปล่อยวันที่สิบเอ็ด
น่าจะยังน่าจะยังน่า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 
ว่าโปรดิวเซอร์ ว่าไม่ได้ใช่ไหม
อ่าโอเคโอเค
ยัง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 
เออ ก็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 มีมีเหมือนเหมือนทุกเพลงที่ผ่านมาครับผมคือได้มีการพูดคุยกับโปรดิวเซอร์แชร์ไอเดียแล้วก็เรื่องของท่าเต้นก็ท่าเต้นมีอะไรบ้างนะขอนึกแป๊บ
อ่า
ถ้าเต้นมีการได้
ได้
ได้ได้เต้น
ใช่
ใช่
อะไรนะ
การครั้งที่แล้วน้องฮาร์ทบอกว่ามีการเต้นดุดันมาก
เต้นใช่เต้นดุดันครับเต้นแล้วก็มีความ
ใช่ใช่ ก็ก็เต้นอะ
เออมันดู
เซ็กซี่ไหมไม่รู้
ร้ายๆอ่ะ
เฮ้ยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
เหรอ
มันมีความร้ายๆมากขึ้นนะครับใน
เหรอ
มีรายรายราย
เอ็ม วี
ร้ายร้าย
ราย
เต้นครั้งนี้
ขอบคุณนะคะ อยากจะแบบให้ฝากอะไรแฟนๆให้ติดตาม
อ๋อได้ครับผม
ยาวๆได้เลยลูก
ครับผม ขอบคุณ support ตั้งแต่เดบิวต์มาเลยเพราะว่าคือตอนนี้ fan con เราก็โซเอาแล้ว
อืม
อ่ะจริงๆผมอะผมไม่ได้คิดว่าจะโซเอาเร็วขนาดนี้
ครับผม
ใช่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 
ใช่ใช่ครับ
อืมตื่นเต้นมากที่จะได้ไปเหมือนแบบทั้งห้าที่ไปเจอ BEUS ในแต่ละภาคแล้วเหมือนแบบว่า
ใช่
ก็จะเหมือน ภาพที่เราเห็นก็แบบว่า
ใช่ครับ
มันจะ
ก็สำหรับ Thailand Tour พวกเราก็กำลังตั้งใจฝึกซ้อมกันอยู่
ใช่
Buzzing Thailand พรุ่งนี้ก็ อี พี สุดท้ายก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็เพลง Liar เพลงซิงเกิลที่ ห้า ในอัลบั้มของพวกเรา
อืม
ก็วันที่ สิบเอ็ด นี้เพลงปล่อยนะครับผม แล้วก็ยังไงก็ฝากไปติดตามตัว เอ็ม วี ได้ที่ YouTube Tada Label แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ Streaming ทุกแพลตฟอร์ม
ครับผม ครับผม
Stream ครับผม
ครบ
ขอขออีกนิดนึงนะเอ่อพอพอดีนี้เป็นสิ่งใหม่สำหรับพวกเราพอเอ้ย ที่ผมกำลังจะพูดมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับพวกเราตรงที่ว่าพรุ่งนี้มี special performance ของเพลงนี้
อ่
เออ
ก็คือ Liar
าใช่
อือฮึ
ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อน หมายถึงว่าไม่เคย perform เพลงที่ยังไม่ปล่อย
ก่อน อืมอืม
เลยครับ ก็ฝากติดตาม performance พรุ่งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
อ๋อพรุ่งนี้อ๋อ
พรุ่งนี้
ใช่
อาจจะฝากติดตามพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากได้ครับ
ฝากนี่ด้วย
ครับ
เค ที Optic
อ๋อ
ครับฝาก
ฝาก Police and เค ที Optics นะครับทุกคน
ใช่ครับ
แว่นที่พวกเราใส่อยู่ทั้งสี่อันนี้นะครับผม
ครับผม
ครับผม
ครับ
คอลเลคชันใหม่ครับ
Exclusive
Exclusive
ครับผมไปถ่าย
อะไรนะ
เดินมาบอกว่าแบบอยากได้แว่นทรงน้องฮาร์ทครับเงี้ยได้เลยแบบ cap ไป
ถ่ายรูปถ่ายรูป แว่นทรงเอ เอแว่นทรง
cap ครับ
เขาจะรู้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ